สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับผมกับหนุ่มสุรินทร์พออยู่พอกิน วันนี้ก็อยู่ที่สวนเหมือนเดิมครับผม มา อัปเดตกล้วยหอมทองหน่อยครับผม ที่ตัด ปลีไปเมื่อ อาทิตย์ก่อนนู่นครับผมได้ลงคลิปไปแล้วครับมาอัปเดตให้ดู อีกทีหนึ่งลูกกำลังโตเลยครับผม ยาวมากเลยครับ ลูกยาวมากเลย ได้กี่หวี 1 2 3 4 5 6 7หวีครับผม ได้7หวี กำลังงามเลย เดี๋ยวนับดูหวีหนึ่งมีกี่ลูก 1 2 1 2 3 4 5 15ลูก หวีหนึ่งมี15ลูก กำลังสวยเลยครับผม หวีหนึ่ง15ลูก ช่วงนี้หน้าฝนครับ กล้วยจะ สมบูรณ์หน่อย นี่จะไปดูอีกเครือหนึ่ง วันนี้อากาศร่มรื่นมากครับผม เครือนี้มีกี่1 2 3 4 5 6เครือนี้มี6หวี6หวีแต่ว่าหวีหนึ่งมีประมาณ16ลูก ประมาณ16ลูก เริ่มโตเหมือนกันครับหวีต้นนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ครับ ออกปลีเล็กไปหน่อยก็เลยได้6หวี ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม ประมาณ6หวี7หวี ปกติถ้าต้นสมบูรณ์จริงๆก็10หวี ก็ได้9หวี10หวี กำลังสวย ปีนี้ก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เพิ่งจะได้น้ำมาช่วง ไม่กี่เดือน ปกติจะแห้งมากครับผม ดินแถวนี้ ก็วันนี้ก็อยู่ที่สวนครับผม ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้วครับผม ช่วงนี้ฝนก็ตก ทุกวันเลยครับ ตกทั้งกลางวันทั้งกลางวันทั้งกลางคืน ดูบรรยากาศ เพิ่งจะ9 โมงเช้าครับเนี่ย ดูสิ ครึ้มมาอีกแล้ว <coughs> ลมเย็นๆเข้าจมูก จามเลย ก็วันนี้เป็นสารทไทยด้วยครับผมเป็นวันสารทไทย บรรยากาศดีมากเลยครับ ต้นข้าวก็กำลังจะออกรวงแล้วครับผมอีกเดือนหนึ่งก็ ต้นข้าวก็เริ่มออกรวงแล้วครับผม ตอนนี้ข้าวก็เริ่มม้วนตัวตั้งท้องแล้วครับ อีกหน่อยก็เห็นรวงข้าวเต็มทุ่งนาครับผม ก็ ออกรวงเมื่อไหร่เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูอีกทีครับผม น้อยนา น้อยนาก็เก็บลูกไปหมดแล้วครับผม ตัด กิ่งเก่าออกหมดแล้ว ให้เขาแตกใหม่ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย ต้นไม้ก็ สวยงามครับผม ไม่ต้องรดน้ำช่วงนี้ประหยัดน้ำ แต่แปลกมากเลยปลูกไอ้นี่กล้วยน้ำว้าไม่เคยได้ ลูกทานเลยครับผม ต้นโตขนาดไหนก็ไม่ออกเครือแปลกมากเลย นี่ดูตัดผมตัดหลายรอบแล้วนะ ปลูกกล้วยน้ำว้าไม่ได้ทานเลยครับแต่กล้วยหอมทองนี่ปลูก ดีมากเลยครับ เป็นที่สภาพดินหรือเปล่าไม่รู้ครับผม ตรงนี้จะเป็นดินเก่า ดินเหนียวด้วย แล้วก็เป็นที่ เลี้ยงเป็ดแต่ก่อน ดินจะแน่น ดูที่ไม้ประดับก็สวย ช่วงนี้ไม่ว่าต้นอะไรก็งามหมดเลยครับผมเพราะเป็นช่วง ฤดูฝน ฝนก็ตกทุกวัน ช่วงนี้ ดูสิ สวยงามมากเลยครับ ก็วันนี้อยู่ที่สวนครับมา อัปเดตต้น ลูกกล้วยหอมทองที่ตัดเครือไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นครับผม จำไม่ได้แล้วว่าได้กี่ <laughs> อาทิตย์แล้วครับผม ก็สวยงามครับผมก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมสั้นๆฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ